สวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับ ห่างหายไปนานพอสมควรกับ คลิปวิดีโอนะครับผมก็เนื่องจาก ติดภารกิจนะครับ งานประจำนะครับ วันนี้ก็ได้พักหนึ่งวันมีเวลาว่างนะครับ ก็ เลยมาทำคลิปนะครับ วันนี้ขอแหวกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ เหรียญพญาครุฑนะครับ เหรียญกระสาบของเสด็จพ่อร.9นะครับ เหรียญพญาครุฑ ปี 2515 นะครับ ทรงเหรียญนะครับ จะเป็น เก้าเหลี่ยมนะครับ เป็นเก้าเหลี่ยม อันนี้ผมใส่กรอบไว้แหละ ด้านหน้าก็จะเขียนภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่9ครับ ในหลวงเสด็จพ่อร.9เรานะครับ ด้านหลังก็จะเป็น องค์พญาครุฑนะครับผม องค์พญาครุฑ ที่ผม เอาเหรียญเนี้ยนะครับ มาทำคลิปวิดีโอนะก็คือ ผมนะมีทั้งปี 2515 และ 2517 นะครับ เหรียญ 2517 นี่คือเป็นเหรียญกลมนะครับ ที่ มีประสบการณ์นะครับมากมายนะครับ มีเรื่องเล่าจาก คนแก่คนเฒ่าและเด็ก วัยรุ่นนะครับ ปัจจุบันนะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ องค์พญาครุฑ นะครับ ผมบูชาท่านนะครับ แล้วก็มีบทสวด นะครับ บทสวดของท่านนะครับ ไม่ต้องเปิด ตำราไม่ต้องเปิดดูแล้วผมท่องจนขึ้นใจแล้วนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่ารัฐบาลไทยนะครับ พ.ศ. 2515 นะครับ ข้างล่างเขียนว่า 5 บาทนะครับ แล้วก็เป็น รูปองค์พญาครุฑนะครับผม เหรียญนี้มีปลอมนะครับ มีปลอม แล้วก็มีปลอมเยอะเหมือนกันนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าเหรียญที่ผมเอามาทุกๆเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบหรือว่าพระเครื่องเนี่ยครับเป็นเหรียญที่แท้นะครับ ไม่ได้แท้อุปโลกนะครับ แท้จริงนะครับผม นะครับ แต่เหรียญก็เป็นเหรียญ ผ่านการใช้นะครับ เหรียญ2515เนี่ยที่ผมคัดมาเลยนะครับ ที่ว่าแท้เนี่ยมีอยู่2เหรียญนะครับ แล้วผมไม่ล้างเลยนะครับ ปล่อยให้ เก่าตามการใช้งานให้มีคราบราคราบดำนะผม ไม่ทำการล้างเพื่อให้ดูสะอาดหรือว่าอะไรเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับพกติดตัวไว้นะครับ ไม่ต้องปลุกเสกอะไรใดๆเลยนะครับ มีพุทธคุณในตัวอยู่แล้ว เสด็จพ่อร.9เราก็ พุทธคุณ เมตตาเปี่ยมล้นนะครับ ปวงประชาชนชาวไทยรู้ดี นะครับ รู้ดีจริงๆนะครับ ท่านมีแบบ เขาเรียกอะไรล่ะ มีบุญญาธิการด้วยนะครับ มีบารมีด้วย นะครับ ลูกต้องมีทุกบ้านนะครับ เหรียญกระสาบ นะครับ หลวงพ่อดังๆอย่างเอาเหรียญกระสาบของ รัชกาลที่9พ่อหลวงของเราไปปลุกเสกนะครับ ไปต่อโค้ดทำเป็นเหรียญขวัญถุงทำเป็นเหรียญเมตตามหานิยมนี่นะครับบ่งบอกเลยว่า พุทธคุณในตัวจริงๆครับสำหรับเสด็จพ่อหลวงร.9เรา สุดๆจริงๆครับผมส่วนองค์พญาครุฑเนี่ย ก็ เพื่อนๆที่ชอบพระเครื่องหรือว่าเหรียญ หรือว่าเครื่องรางก็คงจะทราบนะครับเป็นอย่างดีนะครับว่าองค์พญาครุฑนี่ก็ จะป้องกันภูตผีปีศาจนะครับ ป้องกันคุณไสยนะครับแล้วก็ส่งเสริมเรื่องหน้าที่การงานนะครับยศตำแหน่งต่างๆนะครับค้าขายดีจริงๆพุทธคุณขององค์พญาครุฑเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ครบเครื่องนะครับในทุกๆด้านนะครับค้าขายดี นะครับ ผมชอบคือดูแล้วมีความเข้มขลังนะครับ ส่วน ทัศนคติใครที่จะบอกว่าองค์พญาครุฑนะครับเป็นเพียงเรื่องเล่า นะครับเป็นเพียง นิทานปรัมปราหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้อยู่ที่ความเชื่อ ของแต่ละบุคคล แต่ องค์พญาครุฑ ก็อยู่ คู่กับ ศาสนาพุทธแม้ท่านจะเป็น เทพแห่งศาสนาฮินดูก็เหอะ แต่ ก็อยู่เคียงข้างกับศาสนาพุทธมาโดยตลอดนะครับสังเกตจากหนังสือข้าราชการนะครับก็จะต้องมีตาครุฑถูกไหมครับ สถานที่ข้าราชการธนาคารบางแห่ง นะครับผมเห็นมีองค์พญาครุฑขึ้นนั่นแหละครับ เป็นจุดดึงดูดพลังต่างๆดึงดูดผู้คนให้เข้าไปร่วมธุรกิจนะครับ ให้มีการอนุมัติ รวดเร็ว นะครับ ไปในทางที่ดีนะครับผมส่วนตัวผมอะพกเองพกก็คืออาจจะไม่ได้พกติดตัวตลอดเพราะผมจะใส่พานไว้บูชา นะครับองค์พญาครุฑให้คุ้มครองคุ้มภัยนะครับ คนที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้สถานที่แห่งนี้นะครับผม ก็ขึ้นหิ้งไว้นะครับผมถ้ามีโอกาส จะเข้าป่าผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนชอบเที่ยวป่านะครับเพราะว่าผมเป็นคน ง่ายๆนะครับได้ทุกอย่าง นะครับชอบพระชอบป่าชอบเดินต้นไม้นะครับชอบปืนชอบฟุตบอลชอบนาฬิกาเหมือนผู้ชายหลายๆท่านทั่วไปนะครับชอบอะไรเก็บสะสมไว้ชอบอะไรทำงานได้ซื้อ นะครับผม ลองหานะครับหามาบูชามาติดตัวไว้นะครับ ส่วนเรื่องเล่าต่างๆเกี่ยวกับองค์พญาครุฑก็ขอให้พิจารณานะครับเป็นเรื่องๆนะครับเป็นเรื่องเป็นราวไปนะครับก็มีทั้งเรื่องเล่า ที่ใส่น้ำใส่เนื้อเข้าไปก็มีนะครับให้พิจารณากันดีๆนะครับแล้วก็ บวกกับความเชื่อเรานะครับ เราจะสบายใจที่สุดในการพกพา นะครับ เป็นเหรียญที่สวยนะครับผมบอกเป็นเหรียญที่สวย ครับ ด้าน ตรงหน้าองค์พญาครุฑหรือพระพักตร์นะเนาะ ก็จะลบเลือนไปเนื่องจากว่าเป็น นูนสูงนะครับเป็นนูนสูงโผล่ออกมา เหรียญก็มีการใช้ผ่านการใช้มาก็จะ มีรอยสึกนะครับ นิดหน่อยไม่มากแต่สึกแค่นี้พุทธคุณไม่ได้ลดหย่อนนะครับผมบอกเลย นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปผมพยายามจะเอาเหรียญกระสาบนะครับ มาทำบ้างนะครับเพราะว่าผมเองก็มีเก็บสะสมไว้ทั้งของผมเองแล้วก็ของคุณพ่อผมด้วย นะครับเดี๋ยวก็เอามา ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เป็นวิทยาทาน นะครับเป็นความรู้เป็นอีกหนึ่งวิดีโอ นะครับที่เพื่อนๆที่จะได้ดูนะครับ เพราะวิดีโอผมบอกแล้วว่าผม มิได้ทำการตัดต่อใดๆถูกไหมครับ ถามว่าผมทำได้ไหมเพื่อนๆเพื่อนๆหลายๆคนคงสงสัย ผมทำได้นะครับผมไม่ได้เป็นคนด้อยความสามารถผมทำได้ผมมีโปรแกรมในการตัดต่อเพียงแต่ ว่าผมยังยึด ก็แหละแนวคิดแรก ที่ผม ว่าผมจะทำนี่คือ เรียวเท่านั้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ยาวไปแล้ว7 นาทีเดี๋ยวคลิปนี้ก็จากไปกับ วิดีโอนี้นะครับเหรียญพระยาครุฑ ครับพ.ศ. 2515 นะครับผม เป็นเหรียญกระสาบจากรัฐบาลไทยนะครับด้านหน้าเป็นเสด็จพ่อร.9 โอเคครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ